เรามาต้มน้ำเกลือทำไข่เค็มสูตรเร่งด่วนกันจ้า 7 วัน 10 วันก็ทานได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราต้มน้ำเกลือก่อนนะคะ นี่เกลือ2โลครึ่ง 2โลครึ่ง เกลือ2โลครึ่งนี่ทำไข่ได้ 5 35 150 ฟองจ้ะ ใส่น้ำไป เนี่ย เกลือครึ่งโล นี่ ไอ้นี่500นะ ถ้วยนี้500ซีซีนะ 500ไม่ถึงพันนะ 500ซีซี ใส่น้ำไป20ถ้วยจ้ะ 20ถ้วยนี้500ซีซีนี่ 3 4 5 6 8 9 10แล้วใส่อีก10ถ้วย ต้มน้ำเกลือให้เกลือละลายให้หมดเลยจ้ะ แล้วก็เราก็ไปทำไข่กันเนาะ ไปล้างไข่เค็มออก ไปล้างไข่เป็ดออกมาแช่ น้ำ20 เท่ากับน้ำ10ลิตรจ้ะ น้ำ10ลิตร เกลือ2โลครึ่ง ทำไข่ได้150ฟอง ทำไข่ได้150ฟองจ้ะ เช็คน้ำเกลือดูว่าละลายอย่างเนาะ ถ้าละลายก็ได้ แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็นในน้ำเกลือเย็นเลยนะคะ ถ้าน้ำเราดองเวลาน้ำเกลือร้อนก็เรียบร้อยเสียงรถจะดังหน่อยบ้านสาอยู่ติดถนนจ้ะ 108,900 เรื่องเสียงเยอะแยะ เรามาล้างไข่กันยาวๆเลยจ้า ล้างไข่เป็ดกันจ้ะ เราต้องใช้ ถ้าเราไม่ใช้น้ำโค้ก เราต้องใช้ไอ้ฝอยเหล็ก ขัดเลยนะ ขัดให้ออก อย่างนั้นไม่ออก วันนี้สามได้ใช้น้ำโค้กล้างนะ ถ้าแช่น้ำโค้กง่ายมาก แต่วันนี้ไข่เยอะ ต้องใช้โค้กหลายขวดไม่ไหวต้นทุนมันเพิ่มจ้ะ ถ้าน้อยๆทำกับโค้ก แต่นี่เยอะ แช่โค้กไม่ได้ ต้นทุนมันเพิ่มเป็นร้อยอะ เลยนั่งขัดอย่างนี้จ้า ดูกันไปยาวๆนะคะ ดูกันให้จบนะ วิธีทำไข่เค็มสูตรเร่งด่วน เรามาทำไข่เค็มสูตรเร่งด่วนกันจ้า 10 วันก็ทำเป็นไข่ดาว ไข่ต้มยางมะตูมได้แล้วจ้า สูตรก็มีไข่เป็ดเบอร์1หรือว่าเบอร์2 30 ฟอง ใช้เกลือเม็ดครึ่งกิโล กำกับเลยว่านะ ว่าเกลือเม็ด เกลือป่นไม่ได้นะคะ น้ำ2 ลิตร ต้มน้ำให้เดือดต้มน้ำเกลือให้เดือด ให้เกลือละลายให้หมด แล้วก็วางน้ำเกลือให้เย็นสนิทเลยวางข้ามคืนยิ่งดีจ้ะ แล้วก็เอาไข่ลงไปแช่10 วัน ก็เอามาต้มเป็นไข่ยางมะตูมได้แล้วค่ะ วิธีต้มน้ำเกลืออะไรสาก็ลงไว้ให้หมดแล้วนะ วิธีดองอยู่ท้ายคลิปจ้ะ วิธีดองอยู่ท้ายคลิปดูกันให้จบนะคะทุกคน นี่สาก็ล้างไข่อยู่จ้ะ150 ฟองล้าง3 ชั่วโมงนู่นแหละ ล้างยากไข่เป็ดมันสกปรกมาก เราต้องล้างให้สะอาดจ้ะ และล้างเสร็จแล้วเราต้องวางให้ไข่เป็ดสะเด็ดน้ำให้แห้งให้ดีนะ ไม่ใช่ล้างแล้วเอาไปดองเลยไม่ได้นะคะ เน่าหมดแล้วจ้า วางให้ไข่เป็ดแห้งแล้วก็ไปดอง วิธีดองข้างท้ายคลิปสาลงไว้ให้แล้วนะ ก็ดูกันว่าทำยังไงเนาะ ก็ตามสูตรนั้นเลย ไข่1แผง ไข่เบอร์1หรือว่าเบอร์2 1แผง เกลือครึ่งกิโล น้ำ2 ลิตรจ้า สูตรนี้ทำกินได้ทำขายรวยเด้อจ้า ดูกันไปยาวๆนะคะ มาดองไข่เค็มกันค่ะ สูตรเร่งด่วน 10 วันต้มเป็นไข่ยางมะตูมได้เลยจ้ะ มาดูสาทำกันเลยค่ะทุกคน ถุง ดองใส่ถุงนะ ถุงหนึ่งใส่75ลูก ใส่7เพราะว่าไข่150ใส่2ถุง สูตรนี้ไข่เบอร์2 1แผง เบอร์1ก็ได้เบอร์2ก็ได้ เกลือครึ่งกิโล น้ำ2ลิตร สูตรนี้นะ สูตรเร่งด่วนนี้เนาะ ไข่1แผง เกลือครึ่งกิโล น้ำ2ลิตรจ้ะ ถ้าเราทำหลายแผงเราก็บวกไป นิสาทำ5แผงก็ใช้เกลือ2กิโลครึ่ง น้ำ20ลิตรจ้ะ ไม่ใช่20ลิตร น้ำ10ลิตร พูดผิดไป น้ำ10ลิตร ดองไป8วัน10วันก็ทำไข่ดาวเลยจ้ะ ทำไข่ดาว ได้ แต่ต้มไข่ยางมะตูมนี่โคตรอร่อย สูตรนี้ทำกินได้ทำขายรวยเด้อค่ะ สาที่สาทำนี่สาทำขายนะคะ ทำขายสูตรนิ่งแล้วแหละ นิ่งแล้ว เพราะสาทำมาเป็นปีๆแล้วจ้ะ ไม่เพี้ยนเลยจ้ะ บอกทุกขั้นตอน ไม่เก็บไม่อมอะไรทั้งนั้น ทำลงช่องไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลนเนาะ ก็ได้ศึกษาหาความรู้กันทำไข่เค็มแบบ เร่งด่วนทำยังไง 10 วันใช้ได้เลยจ้ะ 10 วันก็ต้มไข่ยางมะตูมได้ ทอดไข่เค็ม ทอดไข่ดาวได้ และก็ไม่เค็มมาก กินและไตไม่วาย สีสวยด้วย เนี่ยใส่น้ำเนี่ยก็มัดปากเลยย่า ให้น้ำท่วมทุกลูกนะ เวลาดองนี่ต้องให้น้ำท่วมทุกลูกนะคะ น้ำไม่ท่วมไม่ได้นะ น้ำไม่ท่วมเน่านะ เชือกไปไหนแล้วล่ะ เชือกไม่ไป เนี่ยดองอย่างเงี้ยจ้ะ หนึ่งถุง สองถุง เนี่ยดองใส่ถุงอย่างนี้เลยจ้ะ หรือว่าเราจะใส่โหลใส่อะไรก็ได้นะ ได้ดังนั้นแต่ใส่ถุงมันจะง่าย ให้เราเวลาเราดองนี่ น้ำต้องท่วมทุกลูกนะ ถ้าเลยน้ำพ้นน้ำเน่าจ้ะ เสีย เสีย เสียจ้ะ ไอ้น้ำเกลือก็ต้องให้เย็นด้วย ใส่โหลอย่างนี้ก็ได้นะ เอาน้ำเกลือใส่ไป ลอยอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเอาน้ำใส่ถุงแล้วก็เอาน้ำปิด ลอยอย่างนี้เน่านะ เลยน้ำมาอย่างนี้เน่า แต่ถ้าดองเป็นถุงอย่างนี้ไม่มีการเลยน้ำ มัดให้หมดฟองอากาศเลยจ้ะ เนี่ยอย่างนี้เราต้องหาอะไรกดทับเขา เดี๋ยวเอาน้ำใส่ถุงมากดทับ ทำให้ดูนะเนี่ย ที่จริงสาจะไม่ดองโหล สาจะดองถุงจ้ะ มันสะดวก
ครบ 10 วันแล้วเรามาต้มไข่ยางมะตูมมาเลยจ้ะ ทำไข่เค็มต้มยางมะตูม อร่อยมาก ทำได้ออกมาประมาณนี้เลยจ้า
ใครเข้ามาช่องสาสาวใต้ฝากช่องด้วยนะคะ